ก็ต้องบอกว่าเป็นซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นไวรัลอยู่ช่วงหนึ่งเลยนะครับกับ S Line เนาะที่ก็จะมีคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับด้ายสีแดงใช่ไหมเส้นสีแดงก็แบบไปเชื่อมคนนู้นคนนี้เราเคยไปมี S Line กับใครมาก่อน ก็ถือว่าเป็น คอนเทนต์ที่มาก่อนซีรีส์จะเข้าอีกนะฮะ ซึ่งตอนนี้ซีรีส์ทั้งหมด 6 ตอนนะครับมา on air ทาง Monomax เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเช่นเดียวกันผมดูจบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยมาพูดคุยกันหลังดูนะครับสำหรับซีรีส์เรื่อง S Line นั่นเองนะครับ ก็ ต้องบอกก่อนว่าเรื่องนี้จะพยายามเลี่ยงการ spoil ใน part แรกให้ได้มากที่สุดนะครับสำหรับใครที่อยากจะไปดูเนาะแต่ว่าในช่วงครึ่งหลังๆจะมี spoil เต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงนะครับแต่ว่าในช่วง part แรกๆเนี่ยพอจะฟังได้อยู่นะครับสำหรับคนที่ไม่อยากโดน spoil เนาะก็ต้องบอกว่า S Line เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นซีรีส์ผมว่ากึ่งๆเฉพาะทางนิดนึงคือมันพอจะเข้าถึงได้ง่ายอยู่แต่ว่ามันก็จะมีความเสียดสีมีการล้อเลียนมีการเอาความจริงมาล้อเล่นในหลายๆเรื่องนะครับซึ่งทำได้ออกมาค่อนข้างดีนะผมค่อนข้างชอบเลย เรื่องนี้ถ้าเอาใกล้เคียงสุดในช่วงเวลาเดียวกันนะผมว่าคล้ายๆ Trigger ก็คือมันจะเป็นคอนเซปต์ที่แบบว่ามันจะมีคล้ายๆกับเป็นระเบิดเวลาที่รอระเบิดอยู่ครับอย่างเรื่อง Trigger ก็คือแบบว่าเป็นปมในจิตใจในการเก็บกดแล้วพอมีปืนมาก็คือเอาปืนไปอาละวาดกันใช่ไหมเรื่องนี้มันคือความลับทั้งหมดที่เกี่ยวกับเพศสัมพันธ์นะเพราะว่า S Line ก็คือย่อมาจาก Sex Line นั่นเองนะครับที่มันจะบอกว่าคุณเคยมีเพศสัมพันธ์กับใครมาก่อนโดยที่เส้นสีแดงเนี่ยมันจะไปเชื่อมกับคนนั้นตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคอนเซปต์ของเรื่องนี้ก็คือว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าคนเราสามารถมองเห็นได้ว่า คนอื่นเคยไปมีเพศสัมพันธ์กับใครมาก่อนนั่นเองนะครับและจึงนำไปสู่เรียกว่าความโกลาหลช่วงท้ายๆเรื่องที่มันก็เลยตอบคำถามเราทันทีเลยว่ามันจะเป็นแบบนี้แหละครับมันจะเกิดความชิบหายมันจะเกิดความบ้าคลั่งแบบนี้แหละครับนี่คือธีมที่ทำให้ผมนึกถึง Trigger ทันทีนะครับแต่ว่าถามว่าเหมือนกันขนาดนั้นไหมก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับแล้วก็ ผมว่าส่วนตัวผมชอบ S Line มากกว่าด้วยเพราะว่าหลายๆอันมันทำได้ค่อนข้างดีมากนะครับก็ในเรื่องของ S Line นะครับมันจะเป็นโลกนะครับที่มีเส้นสีแดงที่เอาไว้เชื่อมโยงคนที่เคยมีเพศสัมพันธ์กันใช่ไหมครับแต่ว่าสิทธิ์ในการมองเห็นเนี่ยปัจจุบันเนี่ยยังมีอยู่แค่ไม่กี่คนนะครับและจริงๆอ่ะถ้านับตอนนี้นะถ้าจะมีแค่2คนด้วยซ้ำนะครับที่สามารถมองเห็น S Line ด้วยตาเปล่าได้นั่นเองนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือตัวนางเอกนั่นเองนะครับที่รับบทโดยคุณอารินเนาะ ก็เธอนะครับเป็นคนที่ มีความสามารถนี้ตั้งแต่เด็กเลยเกิดมาก็คือเห็นเส้นสีแดงอยู่บนหัวของคุณพ่อคุณแม่ของเธอมาตลอดนะครับและเธอก็เป็นส่วนหนึ่งละกันใน part แรกละกันนะครับเธอเข้าใจว่าเธอเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ครอบครัวของเธอพังทลายเพราะว่าเธอได้ไปเห็นว่าตัวคุณพ่อไปมีเพศสัมพันธ์กับน่าจะเป็นน้องภรรยานะหรือไม่ก็สักคนหนึ่งประมาณนั้นนะครับจึงทำให้คุณแม่ก็คือจัดการพ่อทิ้งไปเลยฮะก็ use case แรกเลยฮะอันนี้คือกรณีศึกษาแรกเลยว่าถ้าสิ่งที่ควรเป็นความลับสิ่งที่ควรถูกปกปิดเอาไว้ครับถูกเปิดเผยออกมามันจะทำให้เกิดความบ้าคลั่งเพราะว่า นี่คือสิ่งที่เกี่ยวพันกับความสัมพันธ์ของคนเกี่ยวกับความรักของคนด้วยเพราะฉะนั้นไม่แปลกฮะถ้าภรรยารู้ว่าสามีนอกใจยิ่งเป็นคนใกล้ตัวด้วยโอ้โห ไม่แปลกครับที่จะเกิดเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นนะครับจึงทำให้นางเอกเนี่ยก็มองว่าความสามารถเนี่ยที่เธอได้มาเนี่ยเป็นคล้ายๆกับเป็นคำสาปละกันเพราะว่าเธอก็จะได้เห็นสีแดงตลอดเวลาและที่สำคัญนะฮะมันเห็นตลอดเวลาครับและคุณคิดว่าคนคนนึงจะสามารถมีเพศสัมพันธ์กันได้กี่คนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยท้องฟ้าในสายตาของนางเอกไม่ใช่สีฟ้าครับไม่ใช่สีขาวสว่างจ้าอะไรประมาณนี้ครับแต่ว่าเป็นสีแดงครับเพราะว่ามันจะเป็นเส้นด้ายสีแดงวิ่งทั่วทั้งโลกเลยเพราะฉะนั้นตัวนางเอกก็เลยเป็นคนที่แตกต่างจากคนอื่นตั้งแต่เด็กเนาะแล้วทีเนี้ยสิ่งที่สำคัญก็คือว่านางเอกก็เลยเป็นคนที่รู้สึกว่าตัวเองโชคร้ายมากแล้วก็คือพยายามจะจบชีวิตตัวเองหลายรอบแล้วแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยไม่สามารถทำได้นะครับเธอจึงเปลี่ยนเป้าหมายเป็นการที่ว่างั้นมาลองหาซิว่าจริงๆแล้วต้นตอของ S Line มันเกิดจากอะไรกันแน่นะครับแต่ว่าด้วยเหตุการณ์หลายๆอย่างจึงทำให้เธอนะครับก็เลยกลายเป็นเด็กนักเรียนที่เก็บตัวอยู่ในห้องนั่นเองนะครับซึ่งจุดหนึ่งที่ขอชมก่อนนะตอนนี้เลยนะครับก็คือคุณอารินคือสลัดภาพ คุณหนูจินจาก Alchemy of Soul ไปเลยคือจำแทบไม่ได้เลยคือรอบนี้คือแบบมาเป็นแบบสาวน้อยที่แบบดูเซอร์เซอร์ดูผมยุ่งๆหน่อยดูแบบนี่ขนาดพยายามไม่ให้เธอสวยมากแล้วนะก็ยังสวยอยู่ดีนะฮะ ทีนี้จุดเริ่มต้นนะครับที่ทำให้ ปมของ S Line มันเริ่มจะปะทุขึ้นมามันเริ่มจะโกลาหลขึ้นมานะครับเพราะว่ามันมีอยู่วันหนึ่งนะครับที่ มีแว่นตาปริศนานะครับที่ถูกส่งออกมานะครับและทำให้คนสามารถมองเห็น S Line ได้ครับก็คือปกติถ้าคนทั่วไปมองไม่เห็นใช่ไหมครับแต่พอใส่แว่นตาปุ๊บก็คือจะเห็นว่า มีเส้นสีแดงหรือ S Line เนี่ยอยู่ที่ใครบ้างนะครับและก็จึงนำไปสู่ความรุนแรงที่เป็นคดีแรกนะครับที่มีแฟนหนุ่มนะครับก็ได้ไปไล่เก็บอดีตคนรักของตัวเขาเองนะครับเพราะว่าคนรักของเขาเนี่ยก็คือไปมี S Line กับคนอื่นประมาณนี้แล้วกันนะครับจึงได้เกิดเป็นคดีแรกขึ้นมานะครับซึ่ง พอคดีนี้มันเลยจึงทำให้นางเอกก็เริ่มสงสัยถึงว่าเอ้าทำไมคนอื่นถึงเห็นได้แล้วไอ้แว่นตาที่ว่าเนี่ย ใครเป็นคนเอามาให้กันแน่นะครับและเช่นเดียวกันครับจึงทำให้ตำรวจจึงได้เข้ามาพัวพันกับคดีที่เกี่ยวกับ S Line มากขึ้นนะครับนั่นก็คือผมเรียกว่าเป็นพระเอกละกันจริงๆก็เรียกว่าพระนางแอบมีอายุที่ต่างกันเยอะอยู่นะเพราะว่าตัวพระเอกเนี่ยนอกจากเป็นตำรวจแล้วเนี่ยก็คือเขาอ่ะก็คือมีหลานอยู่คนนึงนะครับเพราะว่าเขารับหลานมาเลี้ยงดูต่อใช่ไหมครับแล้วก็หลานก็คือเป็นเพื่อนนางเอกด้วยเพราะฉะนั้นนางเอกคือรุ่นหลานพระเอกละกันประมาณนี้นะแต่ว่าจริงๆก็คือไม่ได้มี love line กันหรอกแต่ว่าผมขออนุญาตเรียกเป็นพระเอกกับนางเอกละกันนะครับ ซึ่งตัวพระเอกนะครับก็จะเป็นตำรวจหนุ่มที่เก่งด้วยแล้วก็นอกจากเก่งแล้วก็คือ S Line คือเต็มหัวเลยฮะ <laughs> ตอนแรกที่เห็นเขามี S Line คือตกใจมากนึกว่าพู่กันครับคือเส้นเยอะมาก คือเขาเป็นคนคนหนึ่งที่เรียกว่าน่าจะมีปมในจิตใจนะครับและเป็นคนที่ค่อนข้างเสพติดเพศสัมพันธ์ด้วยเพราะฉะนั้นก็เลยแบบว่าเส้นใน S Line บนหัวจะเยอะหน่อยนะครับทีนี้จึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ ตัวพระเอกของเราที่เป็นสายสืบครับเริ่มมาสืบคดีว่าทำไมคนธรรมดาคนหนึ่งที่เป็นคุณครูเป็นคนที่สอนหนังสือด้วยซ้ำอยู่ดีทำไมเขาถึงเกิดความบ้าคลั่งขึ้นมาอะไรคือสิ่งที่แตกต่างไปจากเมื่อก่อนนะฮะจึงทำให้เขาก็เริ่มมาสงสัยเกี่ยวกับไอ้แว่นตาปริศนาเนี่ยที่ถูกส่งเข้าไปในโรงเรียนแห่งหนึ่งนั่นก็คือโรงเรียนของหลานเขาแล้วก็นางเอกด้วยนั่นเองนะฮะทีนี้ตัดภาพมาอีกมุมมองหนึ่งนะครับก็คือในเรื่องนี้ก็คือจะมีตัวหลานฝั่งหลานพระเอกเนาะซึ่งตัวเธอเองนะครับก็เป็นเด็กที่ถูกบูลลี่ด้วยนะครับแล้วก็เลยถูกกลั่นแกล้งมาตลอดเวลาแล้วครับแล้วก็วันหนึ่งชีวิตเธอก็มาเปลี่ยนแปลงไปเพราะว่ามาเจอแว่นอันนี้นั่นเองนะครับแล้วก็เรียกว่าพอได้แว่นปุ๊บเดี๋ยวทุกอย่างก็เปลี่ยนไปจริงๆนะครับแล้วก็นำไปสู่ความชิบหายแล้วกันผมปล่อยไว้แค่ประมาณนี้ก่อนนะครับ ซึ่งทำให้พอเนี่ยไอตัวแว่นเนี่ยมันเริ่มถูกปล่อยมาในโรงเรียนครับมันก็เลยเกิดเหตุการณ์หลายๆอย่างเกิดขึ้นนะครับซึ่งในตลอด6ตอนนี้มันก็จะมีเคสไปเรื่อยๆครับว่าเมื่อแว่นถูกส่งไปให้คนนี้ทีนึงคนนี้ทีนึงคนนี้ทีนึงเนี่ยเราก็จะได้เห็นเคสประหลาดๆเป็นเคสที่เรียกว่าหู ถ้าไม่โดนกับตัวจะไม่เข้าใจเลยนะครับว่าความรู้สึกของพวกเขาคือยังไงครับแล้วแต่ละเคสคือทำดีมากนะเพราะว่าอันนี้ผมไม่บอกแล้วกันว่าเป็นใครแต่ผมเป็นพูดเป็นคอนเซ็ปต์กว้างๆแล้วกัน อันนึงก็คือ เห็นแฟนนอกใจใช่ไหมอีกอันนึงก็คือไปตามจับเมียน้อยอะไรประมาณนี้ครับหรือว่าอีกอันนึงก็คือไปตามจับคนที่ ข่มขืนเพื่อนตัวเองอะไรประมาณนี้เยอะ นะฮะแต่ว่าอันที่พีคสุดของผมมีอยู่2อันเนาะอันนึงก็คือจะเป็น เคสของหลานพระเอกละกันอันนี้ปล่อยทิ้งไว้เหมือนกันไม่บอก <laughs> ไปดูเองนะฮะแล้วก็อีกเคสนึงก็คือตัวจริงของคนร้ายครับเพราะว่าเอาจริงๆต้องบอกว่าตัวจริงของคนร้ายอ่ะมันไม่ได้เดายากหรอกเพราะว่าดูไปสัก 2-3 ตอนคุณน่าจะพอเดาได้แล้วแหละว่าเป็นใครแล้วคือเขาไม่รีรอด้วยเขาแทบจะเฉลยตัวเองด้วยซ้ำว่าเขาเนี่ยแหละคือตัวการสำคัญนะเพราะว่าไอ้คนคนนี้ผมใช้คำว่าเหมือนเขาตั้งใจจะทดลองอะไรบางอย่างหนึ่งนะครับผ่านการส่งแว่นให้คนอื่นประมาณนี้ครับจึงทำให้เราก็แต่สงสัยว่าจริงๆแล้ววัตถุประสงค์ของเขาคืออะไรกันแน่นะครับแล้วสุดท้ายก็คือทั้งหมดเนี่ย นำไปสู่ข้อสรุปของผมในตอนแรกเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าทุกคนสามารถเห็น S Line ได้ครับเพราะว่าในประมาณ6ตอนที่ผ่านมาเนี่ยคือสิ่งที่พิสูจน์แล้วว่านี่แค่เล็กๆน้อยๆนะนี่คือแค่คนไม่กี่คนที่ได้ใส่แว่นแล้วเห็น S Line นะคือยังจะชิบหายขนาดนี้เลยครับแต่ว่าแล้วถ้ามันสเกลใหญ่ขึ้นน่ะก็คือคนทั้งโลกเห็น S Line อ่ะโอ้โหมีล้างเผ่าพันธุ์นะผมบอกเลยนะครับเพราะว่าความลับที่ควรจะเป็นความลับมันจะไม่ลับอีกต่อไปนะครับความน่าเชื่อถือของคนหลายๆคนความเชื่อมั่นของคนหลายๆคนมันจะหายไปทันทีเลยอันนี้น่าสนใจมากนะฮะแต่ที่แสบสุดคืออะไรรู้ไหมฮะ มันตัดจบ6ตอนครับ <laughs> แล้วคือมันค้างคามากเลยนะเพราะสุดท้ายอ่ะ ก็คือสุดผมอันนี้ผม spoil ได้นิดนึงก็คือว่าสุดท้ายในตอนที่6ก็คือมันก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้ทุกคนสามารถเห็น S Line ได้แล้วกันแล้วก็นำไปสู่จุดเริ่มต้นของความชิบหายนั่นแหละครับซึ่งก็คือซีซั่น2ถ้ามีนะ จึงทำให้ก็แอบแบบค้างคามากๆเหมือนกันแต่ว่าในตลอด6ตอนผมค่อนข้างชอบมากนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างสะท้อนสังคมดีแหละแล้วก็ค่อนข้างจะแบบโห วัดใจศีลธรรมคนในหลายๆเรื่องเหมือนกันประมาณนี้นะฮะทีนี้จุดหนึ่งที่ไม่ชอบนะครับผมมองว่า ในภาพรวมอ่ะคือถ้ามันทิ้งปมไว้เลยอ่ะว่าแบบมันเป็นสิ่งที่แบบไม่รู้ว่าคืออะไรมาจากไหนอะไรอย่างนั้นนะผมว่ามันน่าจะดีกว่าแต่ว่าตอนท้ายเรื่องเขาเฉลยตัวคนร้ายไม่พออ่ะมันเฉลยเสร็จปุ๊บมันทำให้เรางงกว่าเดิมอีกว่ามันคืออะไรวะไอ้นี่มันคือตัวอะไรกันแน่วะมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่วะอะไรมาเนี่ยมันทำให้ผมงงกว่าเดิมอีกผมเลยมองว่าแบบเสียดายจริงๆแค่บอกว่าเป็นคนคนหนึ่งที่พยายามจะพิสูจน์ความจริงทั้งหมดไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเงี้ยไม่มีพลังพลังอะไรเงี้ยผมว่ามันน่าจะดีกว่านะแต่ว่าออกมาทรงนี้ก็ไม่ได้แย่หรอกเพราะว่าสุดท้ายสาระสำคัญของเรื่องนี้ก็คือการพิสูจน์ศีลธรรมของคนนั่นแหละว่าถ้าเกิดในโลกนั้นน่ะมันมีคนที่สามารถเห็น S Line กันได้เนี่ยมันจะเป็นยังไงครับนี่คือเรื่องที่พิสูจน์ออกมาได้แล้วผมว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นใน part ที่ไม่ spoil เนี่ยถ้าจะให้คะแนนสำหรับ S Line นะผมให้ไปเลยอยู่ที่8เต็ม10จริงๆสัก 8.5 ด้วยซ้ำนะคือค่อนข้างชอบเลยถึงแม้ว่าจะไปหักคะแนนตอน6นิดหน่อยกับที่มันตัดผมค้าง <laughs> ในซีซั่นแรกประมาณนี้นะฮะก็คิดว่าเดี๋ยวตอนถ้าซีซั่น2ออกมาหรือว่าส่วนที่เหลือออกมาเนี่ยน่าจะประเมินคะแนนในภาพรวมได้ดีกว่านี้นะเพราะว่าจริงๆก็ส่วนหนึ่งก็คือช่วงท้ายๆแอบ drop คล้ายๆ Trigger เหมือนกันเพราะตอนแรกผมนึกว่ามันจะเป็นโลกที่บ้าคลั่งกว่านี้นะแต่ว่าเขามีวิธีเลือกปฏิบัติอีกแบบนึงแทนอะไรประมาณนี้ซึ่งก็โอเคเข้าใจได้เคลียร์อยู่เหมือนกันนะครับก็ ใน part ไม่ spoil ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปต่อกันกับ part spoil เลยนะครับมาครับมาสู่ part spoil กันแล้วนะครับสำหรับซีรีส์ S Line นะฮะ ก็ ต้องบอกว่าอันนึงที่ไม่ได้พูดใน part ไม่ spoil ก็คือว่าผมค่อนข้างชอบคอนเซปต์ของ S Line มากเลยอ่ะก็คือหนึ่งก็คือมันจะเชื่อมต่อตลอดกาลเนาะว่าแบบใครเคยมีเพศสัมพันธ์กับใครมาก่อนแต่ว่ามันมีวิธีลบด้วยครับซึ่งเงื่อนไขเนี้ยโคตรฉลาดเลยเพราะว่าวิธีเดียวที่จะลบ S Line ออกไปได้ก็คืออีกฝ่ายต้องตุยครับ มันจึงทำให้มีสมมติฐานที่ขึ้นมาทันทีในหัวตอนที่ผมเจอคุณอีดาฮีเลยเพราะว่าคุณอีดาฮีไม่เคยมีเส้น S Line บนหัวครับตอนแรกไอ้เราก็คิดแบบว่าอุ๊ยไม่มีแฟนหรออะไรประมาณเนี้ยบริสุทธิ์หรออะไรประมาณเนี้ยแต่แบบมาคิดอีกมุมนึงเอ้ย หรือว่ามันไปเก็บคนที่เคยมี S Line หมดเลยวะ นั่นคือที่ผมแบบพอผมเอ๊ะได้ปุ๊บผมขนลุกเลยแบบชิปหายแล้วแล้วพอภายใน 2-3 ตอนแรกปุ๊บคุณอีดาฮีคือแบบโคตรชัดเลยว่าแบบมึงแน่นอนแต่ทีเนี้ยคำถามคือว่ามึงทำไปทำไมก็เลยเก็บไว้ก่อนตรงนี้เดี๋ยวไปคุยตอนประมาณตอนที่6เนาะทีนี้สิ่งที่ผมค่อนข้างชอบเลยก็คือแบบตอนที่ ตัวหลานพระเอกได้แว่นไปใช่ไหมก็ถือว่าเป็นจังหวะที่เอาคืนได้ก็ค่อนข้างสะใจอยู่ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่ก็ตามนะเพราะว่าสุดท้ายก็คือแบบไปแบล็กเมย์ก็จริงแต่ว่าไม่ได้ผลเท่าไหร่แต่ว่ามันก็ทำให้เรารู้สึกถึงเรียกว่าประสิทธิภาพของแว่นละกันว่ามันสามารถเล่นงานคนอื่นได้เลยเนาะเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาทำชั่วไว้แล้วเขาเก็บเอาไว้เนี่ยเราสามารถเอาจุดเนี้ยไปเล่นได้นะเพราะว่าเราเห็นแหละว่าคุณครูคนนี้เคยไปมีเพศสัมพันธ์กับนักเรียนเราก็แบล็กเมย์คุณครูได้อะไรประมาณเนี้ย อันเนี้ยน่าสนใจมากที่เขาจะมาเล่นเนาะ กับอีกอันนึงฮะไอ้เคสของคุณครูเกาหลีอันนี้ช็อกจริง ไอ้แค่ครูเกาหลีคือตอนแรกคือแบบโหเราเรียกว่าเราอินกับตัวละครคุณครูเขาแบบ 100% แล้วเนาะตอนที่แบบไปตามล่ามาแบบไอ้สามีเนี่ยแม่งไม่มีเมียน้อยว่ะเราต้องไปตามล่าเราต้องไปเล่นมันสุดท้ายเป็นไงฮะ สุดท้ายเจ้าตัวเองนั่นแหละที่มารู้ความจริงที่ว่า พี่สาวตัวเองเป็นเมียน้อยครับคือแบบโอ้ กูยอมเลยอะไรแต่ว่าเขาก็ไม่ได้อธิบายสาเหตุชัดเจนเนาะอันนั้นก็ช่างมันไปผมก็ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่แต่ว่ามันเลยเป็นการขยี้อีกรอบนึงว่าสิ่งที่คุณเห็นน่ะมันคือเรื่องจริงใช่ไหม การที่แบบว่ามี S Line ด้วยกันเนี่ยมันคือสิ่งที่ สามารถตัดสินคนได้เลยจริงๆใช่ไหมนี่แหละมันคือการตั้งคำถามที่ผมค่อนข้างจะชอบเนาะอันนี้ดีแล้วก็ ทีเนี้ยมันก็เลยนำไปสู่ช่วง EP 6 ที่ก็เอาหัวหน้าห้องกูตุยเฉยเลยอันนี้ผมช็อกเหมือนกันคือแบบนางเอกกำลังจะ happy เลย แล้วเราก็จะได้เห็นเรียกว่าพัฒนาการของนางเอกด้วยเนาะว่าจากที่แบบเป็นเด็กที่เก็บตัว ก็ค่อยๆออกจากห้องมาได้มีเพื่อนมีคนที่เธอพึ่งพาได้มีความรักอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มี S Line ครั้งแรกจึงทำให้ก็เราก็ได้เห็นว่าสีหน้าท่าทางของเธอก็มีความสุขมากขึ้นเนาะแล้วก็นำไปสู่ฉาก ตุยของไอ้หัวหน้าห้องที่แบบสยองมากเลยอ่ะนี่ Final Destination หรือเปล่าครับเนี่ย <laughs> แล้วคือหลังๆมึงเป็นไรเนี่ยมึงติดเรทกันยับๆเลยนะฮะแบบโอ้โหเหล็กเสียบคอมั่งโดนตัดหัวมั่งอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่ง ผมต้องบอกตามตรงว่าในตลอด5ตอนแรกผมโคตรชอบเลยเพราะว่ามันค่อนข้างจะแบบเอาความจริงมาล้อเล่นมากเลยเพราะหลายๆเคสคือแบบโหอย่าให้โลกรู้เชียวนะอย่าให้ใครรู้เด็ดขาดเลยนะครับแล้วก็แน่นอนครับปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เห็นแล้วแหละว่า เวลาเรามีความรักเรามีความสัมพันธ์กับใครแล้วถ้าเกิดเราเห็นสิ่งที่แบบมันทำร้ายจิตใจเราเราสามารถจะทำร้ายคนอื่นได้เหมือนกันนี่เลยคือธีมของ S Line ที่ทำได้ถูกต้องมากเลยนะครับแต่ว่าพอมันมาเฉลยเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับว่าคุณอีดาฮีเนี่ยเป็นตัวร้ายก็คือคุณครูอ่ะคุณครูที่ปรึกษาของนางเอกของหลานพระเอกอ่ะมาเป็นเรียกว่าเป็นคนร้ายหลักของเรื่องเนี่ยก็เลยมานั่งสงสัยว่าแบบเขาคือใครกันแน่วะเพราะว่า มีพลังเวอร์วังมากเลยคือผมก็เลยไม่เข้าใจว่าเขาต้องการตีความตัวตนเนี้ยเป็นยังไงนะเพราะว่านอกจากจะดูมีพลังแล้วสามารถสร้างเป็นมิติของ S Line ตัวเองได้มีริ้วล้อที่เป็นลัทธิของตัวเองมาบูชาเธออะไรประมาณนี้แล้วก็เธอวัตถุประสงค์ทั้งหมดของเธอก็คือพยายามจะไปทำให้นางเอกเนี่ยที่มีพลังในการปลดปล่อยให้ทุกคน เห็น S Line ได้เนี่ยก็เลยพยายามจะส่งของขวัญส่งอะไรขู่ไปให้นางเอกตลอดเวลาอันนี้งงๆนิดหน่อย ไอ้ช็อต EP 6เนี่ยผมมองว่าแบบไม่จำเป็นเลยไม่ต้องใส่มาก็ได้ครับเพราะว่าก็ปล่อยให้เป็นความลับไปอยู่ดีๆคือแบบนางเอกก็ทำให้ ทุกคนเห็น S Line ได้ไปเลยก็ได้ครับส่วนคุณอิดาฮีก็เหมือนกับว่าเป็นคนหนึ่งที่เห็น S Line เหมือนกันแล้วก็ต้องการให้ทุกคนอื่นเห็นเหมือนกับเขาอะไรประมาณนี้ผมว่ามันทำได้เลยเว้ยไม่ต้องมีพลังเวอร์วังไม่ต้องแฟนตาซีอะไรขนาดนั้นนะฮะซึ่งอันนี้ ถ้าใครสามารถตีความได้ดีกว่าผมนะอันนี้มาเมาท์มอยพูดคุยกันได้นะอันนี้ผมไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ว่าเขาต้องการจะสื่ออะไรนะมันเลยทำให้ดูออกทะเลไปพักหนึ่งในช็อตนี้เนาะทีนี้อีกอันนึงนะครับก็คือจะเห็นว่าไอตัวละครของคุณอิดาฮีเนี่ยเป็นคนที่พยายามจะกระตุ้นทั้งพระเอกทั้งนางเอกให้ทำอะไรแปลกๆอยู่เสมอเลยนะครับเพราะว่าอย่างเคสหลานเนี่ยแสบสุดเลยคือแบบ ถ้าเธอไม่รู้เหตุการณ์เหล่านี้มาก่อนเนี่ยคือมันจะไม่เกิดเหตุการณ์ช็อกโลกในตอนหลังๆแน่นอนนะเพราะว่าสุดท้ายอ่ะ เราจะได้คือตั้งแต่แรกตั้งแต่ตอนแรกๆเลยคือเราจะเห็นแล้วแหละว่าหลานพระเอกมี S Line อยู่เส้นหนึ่งอ่ะซึ่งเราไม่รู้ ว่าเป็นใครกันแน่ที่เป็นคนทำให้เธอมี S Line สุดท้ายคือใครครับสุดท้ายก็คือเป็นคุณตาครับ เป็นคุณตาครับมาทำร้ายหลานตัวเองครับผมคือแบบ <gasps> คือ <laughs> พระเอกมึงใจเย็นมากอ่ะคือช็อตนั้นคือแบบโหมันเป็นอะไรที่แบบ ทำร้ายจิตใจเหมือนกันเนาะเราดีนะที่หลานยังไม่ตื่นแล้วหลานไม่รู้เรื่องเท่าไหร่เนาะเพราะว่าสุดท้ายก็คือทำให้เป็นแบบเพิกเฉยไปเลยอะไรประมาณนี้ดีกว่านะครับก็สุดท้ายไอ้คุณตาก็เดี้ยงไปประมาณนั้นก็ถือว่าก็จบกันไปแต่ว่ามันแสบมากเลยนะเพราะว่า เนี่ยถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาเกิดขึ้นอีกในโลกเนี่ยมันผมว่ามันน่าจะบันเทิงมากเลยนะเพราะว่ามันน่าจะมีเหตุการณ์ฆาตกรรมอีกพึบพับเลยนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่มันไม่ค่อย make sense เท่าไหร่ก็คือแบบไอ้อย่างตอนที่มันจะมีผู้หญิงที่ร้านกาแฟที่แบบว่าเป็นคนสุดท้ายเนาะที่ได้แว่นตาไปแล้วก็คือสุดท้ายก็คือเธอก็ ไปไล่กระซวกแฟนเก่าของเธอเพื่อลบ S Line ออกอะไรประมาณนี้ก็รู้สึกแบบมันก็ฆ่าคนกันพร่ำเพรื่อดีเนาะเรื่องนี้ <laughs> ตำรวจดูตามจับไม่ค่อยทันเหมือนกันแต่ว่าถ้ามันเกิดเคสนี้พร้อมกันปึ้มขึ้นมาผมก็คิดว่าก็น่าจะมีเลือดสาดอยู่พอสมควรเพราะว่าตำรวจก็คงจะโอ้โหไปได้จับไม่หวัดไม่ไหวนะฮะแต่ว่าอันนึงที่เสียดายก็คือว่าในตอนที่6อ่ะคือเราเห็นอยู่แล้วแหละว่าสุดท้ายนางเอกก็ได้ปลดปล่อยพลังออกมาแล้วก็ทุกคนก็เลยเห็น S Line เหมือนกันเนี่ยแต่ว่าโลกที่เกิดขึ้นตอนแรกผมนึกว่ามันจะโกลาหลกว่านี้แต่กลายเป็นว่าทุกคนก็เลยมีวิธีการป้องกันตัวอีกแบบนึงแทนก็คือก็ในเมื่อทุกคนเห็น S Line อยู่แล้วงั้นก็ปิดหน้าแล้วกันปิดหน้าปิดตาใส่แว่นกันแดดใส่ผ้าปิดปากไปหรือว่าบางคนใส่หมวกกันน็อกเลยก็คือไม่เห็นเลยก็คืออยากเห็น S Line เห็นไปแต่ว่าก็คือไม่เห็นหน้ากูแล้วกันแต่ว่าพระเอกก็คือบุคคลที่แบบว่า น่าจะเด่นสุดในเรื่องแล้วมั้งเพราะว่าไอหัวพู่กันของเขาเนี่ยก็คือโดดเด่นมากเดินไปใครก็เห็นนะฮะอันนี้ก็เลยเป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะครับแล้วก็จริงๆอ่ะอยากจะเห็นต่อด้วยซ้ำเลยว่าพอเห็น S Line จริงๆแล้วเนี่ยความน่าเชื่อถือของคนหลายๆคนหรือว่าความมั่นใจของคนแต่ละคนเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบ คนที่มีภาพลักษณ์ดีๆเป็นนักการเมืองเป็นนักธุรกิจที่มีภาพลักษณ์ที่ดีเนี่ยแต่สุดท้ายไปมีความสัมพันธ์กับใครไปมีความสัมพันธ์กับเลขาความสัมพันธ์กับลูกน้องตัวเองอะไรหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ผมว่ามันน่าจะมีความเดือดมากๆที่เกิดขึ้นเนาะแต่เสียดายที่ก็มีความกักๆอยู่เนาะเขาอาจจะเก็บไอ้อันเนี้ย ไปไว้ในซีซั่น2มากกว่านะเพราะว่าคิดว่าไม่มีทางลบล้างแล้วแหละน่าจะเป็นโลกใบใหม่ที่เต็มไปด้วย S Line แทนนะครับแล้วเราก็จะเห็นเป็นคุณอีดาฮีที่เราคิดว่าน่าจะตุยไปแล้วเนี่ยกลายเป็นผีหลอกวิญญาณหลอนมาเกาะอยู่ข้างๆหูตัวนางเอกของเราแทนนะฮะก็ มันต้องมารอดูเลยครับว่า ในซีซั่น2เนี่ยมันจะเล่ายังไงนะเพราะว่าตอนนี้ก็คือผมรอความโกลาหลของเรื่องนี้อย่างเดียวเท่านั้นเลยนะฮะ ก็ในภาพรวมก็เลยเป็นซีรีส์เรื่องนึงที่ค่อนข้างชอบเนาะแต่ว่าเสียดาย EP 6 ไปนิดนึงที่แบบไม่น่าจะออกทางแฟนตาซีเลยเสียดายปล่อยให้งงไปเลยไม่ต้องอธิบายที่มาที่ไปไม่ต้องบอกเลยให้ทุกคนงงทั้งเรื่องแล้วก็จบแบบมึนๆไปเลยอันนั้นผมว่าน่าจะดีกว่าด้วยซ้ำอันนี้มาอธิบายไม่พอทำมึนกว่าเดิมอีกตัวอะไรวะ มีพลังพิเศษด้วยยิงก็ไม่เป็นไรโดนแทงตายเฉย ก็สุดท้ายนี้ก็เลยขอฝากกันด้วยนะครับกับซีรีส์เรื่อง S Line นะครับใคร ที่ดูแล้วเป็นยังไงชอบไม่ชอบยังไงมาพูดคุยกันนะครับหรือว่าใครที่ยังลังเลอยู่นะครับอันนี้ก็คือเป็นรีวิวเพื่อการตัดสินใจแล้วกันคุณก็ลองไปดูก่อนแล้วกันแล้วถ้าชอบยังไงไม่ชอบยังไงก็มาพูดคุยกันที่ด้านล่างนะครับวันนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับบาย